A I ทำคลิป YouTube ได้ไหม หัวข้อหลัก เริ่มจากศูนย์ โดยไม่ต้องเปิดหน้า ไม่ต้องมีทุน A I ทำคลิปให้เราได้ยังไงบ้าง เสียง A I เล่าอย่างชัดเจน มีเว้นจังหวะตามอารมณ์ สวัสดีครับ ถ้าวันนี้คุณไม่มีทุน ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีความมั่นใจจะเปิดหน้า แล้วอยากเริ่มต้นสร้างช่อง YouTube ผมอยากบอกว่า A I มันช่วยคุณได้จริง ๆ คลิปนี้คือ อี พี หนึ่ง ของซีรีส์ A I ทำ YouTube ได้จริงเหรอ เราจะพาคุณไปรู้จักเครื่องมือ A I ที่เปลี่ยนชีวิต จากแค่คนธรรมดา ให้กลายเป็นเจ้าของช่อง YouTube ที่มีรายได้จริง เสียง A I สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ A I ทำ YouTube ได้จริงหรอ รายการที่จะพาไปฟังเรื่องราวของคนธรรมดา ที่ลุกขึ้นมาทำ YouTube โดยมี A I เป็นเพื่อนร่วมทาง และ อี พี แรกนี้ เราจะพาไปรู้จักกับชายคนหนึ่ง ที่เคยหลงทาง เคยหมดหวัง แต่เขากลับมาลุกขึ้นใหม่ ที่บ้านเกิดของเขาเอง บ้านหนองแรด
อ่ะ เอาจริงๆแล้วกันนะครับ อ่า สวัสดีครับผมแจ็คนะครับ เอาจริงๆนะฮะ ตอนนั้นผมนอนอยู่ที่สวนเลยนะครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีทุน ไม่รู้จะเริ่มยังไง แต่สิ่งเดียวที่ผมยังมีอยู่ก็คือนะฮะ อ่า อยากมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิต ผมจึงหยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ลองพิมพ์คำว่า ทำยังไง จะมีรายได้จาก YouTube โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้า ไม่ต้องมีเงินสร้าง แล้วผมก็พบกับ เอ ไอ ตัวนี้แหละครับ ChatGPT
แจ็คเริ่มจากศูนย์จริงๆ ไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีทีม ไม่มีทุน แต่เขามีเรื่องเล่าและความกล้าที่จะลอง
ชีวิตประจำวันของผมนะฮะ ตื่นมาตอนเช้าในสวนนะครับ เป็นสวนลำไยของคุณปู่ กลับบ้าน ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เปิดร้านซ่อมมือถือ ให้อาหารแมว เล่นกับลูก ทำคลิปกับเด็กๆ เอาเรื่องง่ายๆนะครับ เอาเรื่องง่ายๆของชีวิตมาเล่าแบบจริงใจที่สุด
แล้วผมก็ช่วยเขาวางแผน ตั้งชื่อช่องว่าเสียงจากบ้านเฮา ช่วยเขียนสคริปต์ ทำภาพประกอบ แนะนำเทคนิคตัดต่อ ทำ thumbnail หรือแม้แต่ช่วยคิดว่าคลิปควรจบยังไงให้คนดูจบ
มันเหมือนผมไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ ผมคุยกับ เอ ไอ ทุกวัน AI เปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งนะฮะ แล้วก็เริ่มทำคลิปออกมาเรื่อยๆ จนวันนี้ผมเริ่มเห็นแสงบางอย่างในชีวิตละ
แจ็คอาจยังไม่ได้ดัง ยังไม่ได้ยอด sub เป็นแสน แต่เขาเริ่มลงมือทำและนั่นคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด ปิดท้ายด้วยคำคมจากแจ็ค ถ้ารอให้พร้อมก่อน ผมคงไม่เริ่มสักที ผมแค่เริ่มจากศูนย์ แล้วให้ AI เป็นเพื่อนช่วยเดิน